มากเลยทุกคน ขุดคลองไส้ไก่ งานซานี่วันนี้ นี่วันนี้ทำงาน ขนาดนี้เลยบ่ค่ะคุณลุง
นะ
เอาขนาดนี้บ่
เนี่ยจะสร้างคน
บ่
<laughs> แต่ว่าดินมันพ่อไปทับนี่ก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ บ่สโลปก็บ่เป็นหยังบ่จ้ะ
เป็นหยัง
อ๋อ
ก็มีขอบตรงนี้หน่อยนะ
ว่าแต่มีหม่องขอบยาง อืม นึกว่าอยากเฮ็ดสโลปก็บอกเพิ่นได้เด้อ
ว่าดินมันพ่อนะดินมันพ่อด้วย
จ้า ว่าแต่เฮ็ดเฮ็ดคู่ได้เนาะว่าแต่เฮ็ดคู่ได้งะโอ้อยากได้คู่มัน
แต่ว่าเฮ็ดคู่มันได้ คู่มันหน่อยคู่มันใหญ่
อยากได้เน้นเน้นที่คู่มันเนาะ บ่ได้เน้นที่คลองเนาะ
บ่ได้เน้นที่ร่องคลองมัน
อ๋อ เอาไว้ปลูกต้นไม้บอกคุณลุง
ไม่ได้ปลูกต้นสีดาต้นจะได้กินไว้ปลูกกล้วยไปเถอะจ้ะ
โอ้ไว้ ไว้ปลูกไว้ปลูกผลไม้ปลูกกล้วยปลูกอันนี้เนาะ
โอ้ยปลูกกันนั่น
เวลาน้ำมามันก็สิได้ยั่งเนาะ
น้ำมากครับ เอาความมันน้ำเขามานี่เนี่ย
อืม
น้ำมันท่วมนี่แถวนี้
ค่ะ
นี่ก็ได้เขาไว้หลายเลย ล้อมน้ำไปเขาได้ปล่อย
อืม พอได้ปล่อยปลาเนาะ
ปลา
พอได้ปลาอยู่ว่าไง
ปล่อยปลาอยู่
เออ
ปล่อยไว้กับมีหมองอาศัยในนี่เนี่ย
ค่ะ
ในเดือนนี่เนี่ย ที่ตอนนี้เฮ็ดไว้เนี่ยก็ปล่อยซื้อได้ปลามากินแล้วเจอ
เอาคือบ่กิน
มีเวลามันกินมันกินแต่อยู่ในห้วยนี่ก็พอแห้งว่ายังบ่มีเวลามันกินมัน
อืม <laughs>
นี่แต่เวลาเวียก
มีแต่พี่น้องมากินให้บ่
เออพี่น้องไปอยากมากิน
อ๋อ
อยากว่าเอาพี่น้องกัน ว่าพอกินกับเมีย ว่ามันไหนบ่ให้เอามาขายเอาไปขายนะ
จ้า จ้า
อยากมากกินข้าวแรงมันโลด กิน ถังไปจะกินก็บ่เป็นหยัง เห็นได้หลายมีหลายเอาหลายไปขายบ่ได้
เออไว้สิกินได้อยู่
เพราะว่าเขาเจ้า ดีเนาะพี่น้องก็ได้บ่ได้มาชนชาติของเฮา
จ้า
บอกเท่านั้นแหละก็เขาเจ้าก็รู้จักแล้วก็แล้วไป
อืม
มา มาหาแล้วก็ขอวันแหเด้อบาทสองบาทว่าแล้ว เห็นวันตัวแจ๊ดตัวแจ๊ดแล้วหาบ่เห็นแล้วก็ ก็สิพอกินจ้ะ
เออ เออ ก็ไปที่ป่าบ้านได้ก็ไป เลยพ่ออยู่พ่อกินแล้วก็ขั้นไปเนาะดีเนาะ
ไป แล้วเที่ยก็ได้หลายแน่ก็เอาขึ้นไปส่งแบ่งให้กิน
จ้า ได้ถ่าย ปูมันดี อืม